ถ
ไม่ถ่ายจออะ
ไม่สนเลยจริงๆ
โอ้ยหางมันยาวมากเลยอ่ะ
เออ จะทำอะไรอะน้องจะทำอะไร เฮ้ย เอ้ย
ก็อ้าวไปแล้วไปด้วยกัน
ลิงลิง ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
โห
เขาสามมุข
เขาสามมุขโอ้ย เอาถุงไปทำไม หนูลิง
ไอ้ถึงที่ที่ลิงที่วัดนั่นมันแย่งลูกโป่งหนูอะ
เจ๊ดูน้องมองหน้าดิ
แม่มันวิ่งหานะ
อันนี้คืออะไรคือการ กำลังเล็งใช่ไหม ว่าฉันจะแย่งอะไรดี ดูเขาเรียกว่าลิงแท้ๆอะไรเนี่ย โอ้โห
เหมือนที่นี่จะน่ารักกว่าลิงที่นั่นเลย
อันนี้ ถุงติดขาหรือว่าน้องเอามา
น้องก็มา มันเล่นไหม
อ๋อ เขาสามมุข เห็นวิวด้วย มีวิวด้วย สวยมาก อะไร อะไรจ๊ะจ๋า อะไรอ่ะ ตกใจอะไรไม่รู้ แดดแรงเนาะ อันนี้เขาสามมุข มีน้องลิง น้องลิงนู่น น้องลิงฮอลลีวูดอยู่บนนู้น
ผม ทำใจฉันว่าเขาได้
คัน ไปเกาอยู่บนนู้นเลยโอ้ยอยู่บนหลังรถแล้วอ่ะ
อืม
อยู่บนหลังคารถ
ไม่ถ่ายจออะ
ไม่สนเลยจริงๆ
โอ้ยหางมันยาวมากเลยอ่ะ
เออ จะทำอะไรอะน้องจะทำอะไร เฮ้ย เอ้ย ดึงของพี่แล้ว ซนจริงๆ ตอนนี้น้องลิง น้องลิงดื้อมาก ต้องเฝ้ารถไว้ ไม่มีอะไร
ไปเจ๊ไปเราไปฟาร์มแกะแล้วไหม
มีแต่เหตุการณ์ระทึกขวัญลิงขโมยของในรถ ลิงงัดรถ อันนี้ป้ารัตนาสอง
แม่แม่เรา
ป้ารัตนา เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไปหน้าไปด้านหน้ารถอีกแล้ว ลงลูกลง อย่า โอ้ย
มาแกะกระจกกระเจิก
มาเดี๋ยวรอด
ป้ารัตนา บอกลิงหน่อยสิ บอก
อย่าซนนะลูกนะ อย่าซนนะลูกนะ